สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาจ้า วันนี้นะคะก็กำลังเดินทางต่อนะครับ
หลังจากส่งส่งน้าเสร็จแล้วก็เดินทาง
อ่า
กลับแต่ว่ายังไม่กลับบ้านเราจะไปหาที่พักก่อน ว่าจะแวะเที่ยว เที่ยวไสดีฮะ
เที่ยวแบบทางผ่าน
เที่ยวเลยบ่หรือไปเที่ยว
ไปเลยหรือว่าจะไปเชียงคานจะไปภูเรือ
วังสะพุง ภูเรือก่อนแล้วนี่
เหรอ
เออไปค้ามาเฮาแล้ว
อ๋อ
แต่ภูเรือเนี่ยบ่รู้ว่ามีหม้องให้เที่ยวไหม แต่ว่ารีสอร์ทมันก็วิววิวบ่ปานใดเนาะ
ไม่เท่าไหร่
แต่ว่าเชียงคานเนี่ยติ๋วยังบ่เคยไป เชียงคานเนี่ยไว้พาติ๋วไปเที่ยว
ที่ไหนมัน
เชียงคาน
จะเป็นริมโขง
เชียง เชียงคานมันก็สิคล้ายนครน่ะ แล้วก็มีหม้องย่างริมโขงอะนะ
อืม
แต่ว่าแล้วก็สิมีตลาด คล้ายๆตลาดโต้รุ่งอะแต่ว่ามันสิเป็นวิวแบบบ้านบ้านไหมอาร์ตอาร์ตไหม เป็นวิวแบบอัน
อืม บ้านสมัยแต่ก่อนโบราณโบราณ
แม่นแม่น แถวๆริมโขงอะนะ เป็นร้าน มีพวกปิ้งย่าง ย่างไส้ย่างกุ้งอันนี้ไหม กุ้งตัวน้อยๆเขาเสียบเป็นเสียบอันนั้นไหม
อืม
เสียบเป็นไม้ เคยไปแต่ก่อนพู้นโดนแล้วแต่ว่า บ่ได้ไปนานแล้วเลยพาติ๋วไปนอน
คิดว่ามันโอเคไหมล่ะ
โอเคก็ถือว่าพักไปในตัวถึงวันก็ถือว่าเที่ยว
อืมก็ถือว่าแบบพักผ่อนก่อนเดินทางเนาะเพราะว่ากลัวมันไม่ไหวเหนื่อย
ใน แม้คันเราขับขับรถเลยก็ อันตรายเพราะว่าเรามาเมื่อคืนนี้ก็เบิดคืนเดะ
อืม
เมื่อคืนนี้ก็ออกเราออกมาแต่พู้นน่ะประมาณ ห้าโมงบ่ห้าโมงกว่าหกโมง มาฮอดบ้านติ๋วก็ประมาณสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่ม
อืม
แล้วออกจากบ้านติ๋วก็ประมาณ อ่าสี่ทุ่ม มาถึงนี่ก็เจ็ดโมงครึ่งป๊าด
เพราะเขาบอกเปลี่ยนให้เขาครับสะ
โอ้ติ๋วก็นอนอยู่นี่ เมียก็นอน
<laughs> อะไร
บ่
เพื่อนเขาก็แบบเขาก็รีบนอนไงเขารู้ว่าช่วงเพื่อนจะง่วงไงเขาก็เลยแบบต้องรีบตื่นช่วงเพื่อนจะง่วงไงเขารู้ไหม
ต้องชวนคุยเด้ต้องชวนคุยช่วงนั้น
เอามาเบานะ
โชเฟอร์
ก็เขารู้ไงว่าเพื่อนจะง่วงช่วงไหนนะแล้วมันก็จะมีแบบช่วงที่มันน่ากลัวขึ้นเขาเยอะๆไงทุกคนแล้วก็ก็เลยแบบ เลยถ้า
ขึ้นเขาเพียงขึ้นเขาอยู่อันนั้นน่ะหลับไปเลย อยู่อันเขาสูงๆน่ะ อันอิหยังวะ
ด่านซ้ายปะ
บ่แม่น
วังสะพุง
วังสะพุงน่ะ หลับไปเลยมืดก็มืด
อืม
ทางก็สูงอีกชันอีกโอ้โหอืดอีกรถเราก็ เพราะเขาบรรทุกข้าวมาเดะ
หนักเลยเด้ <laughs> ใส่ข้าวมาสิบกระสอบนะคะบรวมข้าวสีข้าวสีอันนี้ ข้าวสีประมาณสี่ห้าสอบสามสอบสี่สอบนะ
แล้วก็ได้สอบข้าวกินหลายเลย
อืมก็สิมาเผื่อญาติพี่น้องนำแหละเพราะว่าแบบมันเฮ็ดนายากอะนะ
แม่นอยู่แถวนี้เฮ็ดงานยาก
มัน บ่ค่อยมีพื้นที่ ก็เลยพอดีไปทำนาก็เลยเอานาเอาข้าวมากินด้วยนะคะ เอามาได้ส่ำนั้นล่ะ <laughs> มันรถก็รถเราเป็นรถอันเกียร์ออโต้เนาะมันก็อืดอืดมันรถ
ก็ได้ เอามาโทษในคนหลายก็ได้อยู่
บ่ก็ก็กลัวอันตรายกับแบ่งสีแบ่งอันนั้นเอามา
แต่ก็มาเรื่อยๆเห็นอยู่ แต่ว่าช่วงตีหนึ่งน่ะง่วงไหม
ดี
บ่ง่วงช่วงนั้นไหมก็ปกติสินอนดึกอยู่เดะ อาจสิแบบเราแบบมันอากาศเย็นนำแหน่ล่ะ
มันหนาวมันหนาว
อากาศเย็นแล้วก็หนาว ก็เลยนอนประมาณตีหนึ่งครึ่งมั้ง ตีหนึ่งตีประมาณตีเกือบตีสองตีตีสี่สิบห้าบ่ตอนนั้น
แม่นประมาณนั้นแหละ
หลับมาตีสองตีสามตีสี่หลับสองชั่วโมงมาตื่นตี ง่วงอีกทีตีสี่ ตอนประมาณตีสามกว่ากว่าก็รู้เมื่อเดะ แต่ว่าไปเบิ่งนาฬิกาแล้วก็ โอ้ย อยากนอนต่อเดะ อยากหลับต่อนะ อยากพักผ่อน ก็เลยนอน ก็หมุนนี่แหละ เอียงหมุนนั่นแหละ ผมมาเบิ่งนาฬิกาตีสี่แล้ว เอ้า ก็เลยสตาร์ทรถยิงยาวมาเลย
<laughs> เราก็รู้เมื่อรอบนึงแล้วเราปล่อยให้นอนต่อมันจะได้แบบ ให้มันอิ่มอะนะถ้ามันยังบ่อิ่มมันจะรู้สึกแบบบ่ค่อยเต็มที่
แต่ก็เดินทางได้ไกลเด้อ ถือว่าได้นอนแล้ว ก็ท่านท่านใดที่รู้จากที่พักนะครับที่ อ่า เชียงคานนะครับ ก็สามารถแนะนำบ่าวเบียร์หน่อยเด้อทุกคนนะครับ ยังไม่เคยไปเที่ยวแล้วก็ไปนอนที่นั่นเลยนะครับ แต่ว่าเคยไปนานแล้วแต่ว่าไม่เคยนอน ท่านใดที่รู้จักที่พักก็สามารถแนะนำหน่อยนะครับ หรือว่า มี เอฟ ซี อยู่ทางนั้นก็สามารถชวนเบียร์ไปกินข้าวนำก็ได้เด้อนะครับ <laughs> ไปกินข้าวกับ เอฟ ซี ว่ะ ถ้ามี เอฟ ซี ทางนั้นนะ
มี เอฟ ซีเลยบ่
ก็ก็อยากจะมีเพื่อนอยู่แถวๆนู่นด้วยนะครับ แต่ก็มีอยู่หมู่เก่าๆอะ ส่วนมากก็อยู่อยู่เลย กลุ่มนักดนตรีนะอยู่อยู่เลย มันสิมีร้านหมูกระทะแซ่บแซ่บอยู่เลยว่าติว่า แต่น่าจะจำทางบ่ได้แล้ว จารย์แมนพาไปไหม
น่าสิจำทางบ่ได้ ว่าไปแต่หัวแล้วก็
คิดว่าน่าจะจำทางบ่ได้แต่แต่หมูกระทะแซ่บ
อืมบ่กินซะแล้วย้านหลงทาง
พาติวไปกินอยู่เชียงคานพู้นแหละ หากินแซ่บแซ่บนะ
อืมถามตังค์ในกระเป๋ากันไหมเนี่ย <laughs> สแกนเอาไหม
เออสิแกงคนละครึ่งล่ะ
เพราะว่าแบบไม่ได้กดตังค์มาเยอะ เออ
อ๋อเงิน เงินก็เก็บเลยมีเงินมาโอนเก็บไว้อย่างเดียวเลย
บ่
เอาไว้ใช้พอประมาณ
ใช่เลย
พอจ่ายค่างวดรถ
อืม
ค่ากินเดือนหนึ่ง
<laughs> ภาระเยอะ
เก็บเลย
เก็บตังค์สร้างบ้าน
สร้างบ้าน สร้างบ้านแล้วปุ๊บก็สำบายแล้วล่ะ แล้วสิหนักเมื่อยจักกว่าเก่าก็บ่จัก
<laughs>
จักหน่อยก็อยากได้นั่นอยากได้นี่อะเนาะแม่นบ่ล่ะ
อืม
อยากได้ตู้เย็นอยากได้ทีวี
เราก็
เครื่องซักผ้าเรามีแล้ว
ข้อยน่ะเก็บตังค์สร้างบ้านสี่สิบปีพู้นใด๋ข้อยน่ะ
ก็ถือว่าเป็นกระเทิงเร็วอยู่เก็บเงินหาเงิน หาอะไรมา ขนาดจ่ายค่างวดรถนำเดะนี่ สามารถปิดรถได้เลยตอนนี้ ใครสิปิดรถ เหลืออีกบ่หลาย มันน่าสิ มีส่วนลดให้เนาะติ๋วเนาะ
บ่บ่มันบ่ได้ลดหยังเด้อ มันปิดตามจำนวนที่สิ อ่า มันบวกไอ้นี่ไว้แล้ว บวก เอ่อ อะไรนะ บวกดอกเบี้ยแล้วค่ะ มันไม่ได้มีส่วนลดให้เจ้าเด้อ
บ่ซั้นเอาไว้หมุน
ไม่ต้องปิดหรอก ผ่อนไปเถอะ มันไม่ได้ดอกเบี้ยเยอะขนาดนั้น ตอนนี้ก็ อ่า กำลังจะดูอยู่ว่าจะพักที่เชียงคานหรือว่าที่เลยนะคะ เลยเลยซะแล้ว
เชียงคานน่ะหม้องเรือนไม้ที่ติเบิโอเคแล้วล่ะ
นั่นแหละ แต่ไม่ได้ดูเห็นภายนอกมาไง เราก็ไปดูก่อนก็ได้เพื่อนแล้วก็แบบ
ตอนมัน
อ่า
มันเปิดมาเห็นเห็นน้ำแล้วมั้ย
เออ แต่มันโอเค
เห็นวิวแล้วมั้ย
แต่มันจะแบบเดินขึ้นไปแล้วมันจะผุบุบไหมล่ะ <laughs>
เออ
ไปดูก่อนมันไม่กล้าเสี่ยง
เขา renovate renovate เรือนเรือนไม้เรือนเก่าหั้นล่ะเฮ็ดเป็นห้องพัก
อืมแม่นรีโนเวท
เลี้ยงหมูกระทะ
เป็น โตใหญ่อยู่
กินหมูกระทะกินเบียร์เย็นเย็นมื้อแลง
อืมกินเบียร์กินเบียร์บ่กินบ่ได้เฮาสิอันนั้น
ชิลชิลอะนะ กินไวน์เหรอ
สิไปฉีดวัคซีนวันที่
กินไวน์บ่
บ่เฮาสิไปฉีดวัคซีนเราต้องงดแอล
โอ้ยมันก็ก็ได้อยู่ล่ะ
บ่บ่บ่เฮาเมาสามมื้อ
ขนาดนั้น
อืม
ชิลชิลรีแลกซ์นะเนี่ย
นี่แยกคนเดียวแล้ว เอารีแลกซ์ no แอลก็ได้ <laughs> โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะแบบ ไปเดินทางต่อเนาะแล้วก็จะหาที่พักนะคะ แล้วก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ฝากทุกคนเข้ามาดูคลิปให้กับครูติ๋วสาวบ้านนาบ่าวเบียร์ท่าพนมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ